เอ้ยกินข้าวแล้วก็ไปตัดหญ้าต่อ ค่ะ สุด ว่า <laughs> โอ้ออกเสียงหล่อนะเนี่ยเมื่อกี้ เออยอดชายสุดหล่อกันจังสิล่ะ เสียงก็หล่อ ถ้าสันสิได้ไปร้องเมื่อวานไปร้องเพลงหยังก่อนค่ะ
พญาเต่างอยครับ
พญาเต่างอย อัดเสียงแล้วเรียบร้อย เหลือแต่ไปออกคอนเสิร์ตบอกค่ะ วันที่
แม่นครับวันที่1ครับ
วันที่ 1ค่ะ เดี๋ยวมาให้กำลังใจ
นะครับ
ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้ แฟนคลับลุงพลกับป้าแตนค่ะ ตามลงไปถ่ายรูปน้ำลุงพลค่ะ นี่
เบิ่งแน่นี่ FC นะฮักลุงพลแค่ไหน
<laughs> เนาะ ลุงพลตัดหญ้าอยู่ค่ะ ลุยเลย
จ้า
ลุงพลตัดหญ้าอยู่ไปเบิ้ง FC
อันนี้ FC ลุงพลเลยนี่
FC ลุงพลมาจากสกลนคร ได้มาฮอดแล้วก็ขอถ่ายรูปแน่ว่าสั้น
ขอถ่ายรูป
โอ้ย
ให้เพื่อนบ้านเบิ่งอะนะ
ไป ไปทางนี้ค่ะ
โอ้ย แม่เนาะ
ปาดมาตัดหญ้าอยู่ในบันไดกะ FC ก็ตามมาเนาะเพิ่นน่ะ
ตามมา
ปาดสวนบังฮงแล้วค่ะ นี่บังฮง
มาเจี๊ยบเอามาแม่โอ้ย
ปลูกต้นบังฮงหลาย
ไม่เอาของเขาก็ได้เขาจะส่งให้เธอสี เอามามาเจี๊ยบเอาไปคนออกมาก่อนให้เพื่อนถ่ายทีละคน เบิ้ง
ลุงพลขาขอโทษนะคะ
<laughs>
ลุงพลมาก
เอาไปหัวได้จ้ะ
ไปฮอดบ้านผัวสิว่างได้เนาะบัดนี้โอ้ตีตีเออบ่เป็นหยังค่ะสัน
เข้ามาคนนี้ก็ผัวตายเหมือนกันตายผัว
<laughs>
ค่อยละหายค่อยจะ
เออ
หัวก็ยืนอยู่ข้างหลังอะดินะ
แฟนคลับแฟนคลับ
เจี๊ยบเข้าไป
ลุยถึง
ผูกแขนให้ป้าแตนเหรอเด้อ
ตัดหญ้าเลย
คนแบบออกมาจ้าเอาเข้ามาดูโอ้ รวมทุกคนนะ มามามาก่อน
ถ่ายรูปหมู ถ่ายรูปหมู ถ่ายรูปหมู
ไม่อยากเอากล้องนี่
เราท้ายเลยเธอเราท้ายเหอะ
ไอ้สำลีมาเลยเร็ว
เอากล้องเธอเล่าดู
เอาดูเอาไว้ดูของเราเขาจะส่งให้เธอเอง
สำลีโทรมา
ย่าดอกมันมาซากระทายทีหลังมูแล้วเร็วเสียงลี
FC FC ลุงพลโอ้
ตาย
ตลอดเลย
ลุงพล
มันคือบังแท้อีสำลีนะถ่ายให้นะคะ
มาอยู่ตรงนี้
เอาโอ้เธอก็ไม่เห็นสิเข้าไปกูได้หลายแล้วเข้าไปเลยอ่ะ เราดู
FC ลุงพลค่ะ กดไลค์ให้ลุงพลหน่อย นี่กด love love หน่อย love love หัวใจ mini heart ค่ะ <laughs> ให้กำลังใจลุงพลด้วยค่ะ ลุงพลกับป้าแตนค่ะ ให้กำลังใจค่ะ
กำลังใจลุงพลกับป้าแตนนะคะ
ถ้าไม่ลงมาถ่ายนี่ก็ไม่ถ่ายนะ
เออ <laughs> แฟนคลับลุยถึงที่เลยค่ะ ได้บักฮุงเมื่อต่ำพร้อม
ค่อยก็มาจากคันนะ
ลุงพลเอ้ยไผมาจ้างไปเฮ็ดหยังจะไปโลดเด้อพวกดารานั่นคอยสนับสนุนเด้อ
เออเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวเบิ้งเจ้ากูมี
จ้า ฟันได้เลขตัวใดเนาะงวดนี้เนาะ
บ่มีเลยครับ
ลุงพลลุงพลลุงพลเช็ค
เหงื่อให้หน่อย
โอ้ยแฟนคลับแฟนคลับแฟนคลับ
เอาเจี๊ยบไหลไทยย้อยนะคะ
เจี๊ยบเจี๊ยบเอาอีก
เออ อิ๊ว โอ้ยแฟนคลับของแท้ของแท้
ขอบคุณค่ะลุงพลค่ะ
เป็นกำลังใจให้กันเนาะ
เสือผู้เล็กไฟนะลุงพลผู้เล็กไฟโอ้ยตัวพี่ทำ
เออ
มันเป็นกลางบ้านเข้าไปทางคุณนั่น
อืม เข้าไปในบ้านเลย
ส่วนอย่างนี่เด้
ฮะ
ส่วนอย่างนี่เด้
ส่วนของ ตระกูลมอทวัฒน์ครับ
อันที่เอาซอสยางซอสไปนี่นะโบเมนตี
มันกระซอดได้เบิดแล้วก็เจ้าบุไป
แต่เจ้าน่ะบ่ได้เที่ยวเส้นนี้
มันบ่มีคนเที่ยวหรอกครับมันเป็นทางเที่ยว
แล้วโซนนั่นอย่างลุงพลอยู่ทางไหนสะ
ลุงพลอยู่ห้วยประสานครับ
พี่อยู่ทางนี้บ่
อ๋อบ่ไก่แมันบ่ค่ะ
3 กิโลครับ
ลุงพลเฮ็ดยางจักไรค่ะสวนยางจักไร
ไปครับ
ประมาณ10ไร่
6 ไร่
อ๋อ6ไร่แต่ช่วงนี้ก็สิบ่ได้กรีดหรอกเนาะ
ไม่ได้กินครับ
<laughs> เทิงยางมันถึกน้ำเนาะค่ะ
บ่แล้วขัดบ่มีเรื่องกับได้กินครับ
อ๋อ
แต่มันมีเรื่องมันก็ไม่ได้ทำแม่นบ่
อืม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 
เอาเห็นอยู่แล้วของเรานะ
อืมบักฮวงพันธุ์เกษตรค่ะลุงพลแล้วว่า
บ้านเรามันบ่มีโลกรถหย่อง
ตามนี่
ทำความสะอาด
สมตำเพราะว่าพันสมตำตำสมตำแซ่บ
ตำบังกับแซ่บแซ่บ
โอ้ ตำบักฮวงปลาถอน
ตำบักหุ่งปลาถอนกับแซ่บ
นี่ รับแขกแล้วก็บ่พอค่ะ ขยันลงมาตัดหญ้าเองอีก เออขยันขยัน
บ่มีพ่อเอ็ดนี่แหละเนาะ
ค่ะ
รับแขกรับแขก
<laughs>
มีคนในดองอยู่นี่นะ
เออ
บ้านเดียวละ
เมื่อวานนี่ก็ไป
ตัวอย่างมีคนเดียวดอก
เมื่อวานไปเข้าห้องอัดแม่นบ่ค่ะ
ครับ
มีแผนสิไปอัดเพลงหยังอีกบ่ค่ะนี่ คุณเพชรสหรัฐแต่งให้นี่ค่ะ
เนื้อเพลงมัน100%ครับ
บ่ทันร้อยติ อืมค่ะ อยู่ดีมีแฮงเด้อค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
แรงเลยค่ะเด้อสู้
ค่ะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ
ๆจ้า
สู้ๆนะคะลุงพล
มาถ่ายรูปหน่อยค่ะ
นี่เป็นขอถ่ายรูปกับป้าแตนคนดัง น้องไอซ์คนหล่อมาถ่ายรูปหน่อย นี่พี่น้องมาจากสกลค่ะ จากสกลนครมาถ่ายรูปมาให้กำลังใจลุงพลป้าแตนค่ะ
วางไว้ไหน
แกสิย้ายสำเนามากกอกแล้วน้องไอ้ <laughs> พี่น้องมาจากสกลนคร
เป็นกำลังใจให้ ดูข่าวทุกวันเลย เอาไปข้าวไข่ไหม
เบิดทุกข์เบิดโศกเนาะ
จ้า
รับโชคตัวบาดนี้
รับโชค
ให้เจอแต่สิ่งดีๆเนาะ
น้องไปโรงเรียนความเจริญเด้อบัดนี้ให้ถึงรางวัลที่หนึ่งเด้อ
ให้ถือรางวัลที่หนึ่งมาสั่น <laughs> นี่แหละค่ะเป็นประเพณีอีสานบ้านเฮาค่ะ ก็จะให้กำลังใจกันด้วยการผูกแขนเอิ้นขวัญเนาะ ต่อไปให้เจอแต่สิ่งดีๆให้ร่ำๆรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะเป็นประเพณีที่ดี น่า อนุรักษ์สืบต่อไปค่ะสำหรับภาคอีสานบ้านเฮา บรรยากาศในบ้านค่ะ อันนี้แฟนคลับป้าถอนค่ะนี่เจอป้าถอนตัวเป็นๆนี่ ตัวเป็นๆเลยนี่เห็นปะ นี่ค่ะ พี่น้องมาจากสกลนครเนาะ มาให้กำลังใจลุงพลป้าแตนแล้วก็ป้าถอนป้าจำลองประจำอยู่นี่เลยค่ะ โอเค
ไลค์ก็ได้นะคะ กดไลค์ก็ได้นะ
บ้าน หน้าบ้านลุงพลป้าแตนค่ะมีแฟนคลับ มานั่ง <laughs> มาเยี่ยมชมนี่ โอเค